ច្រើនទេ
วะ
ចាក់ស្រះនោះ
เถ้าแก่ฮีน ไม่ใช่ฮีนขับรถดำผมนะ อันนี้เถ้าแก่ฮีนเถ้าแก่รถแมคโครนะ โทรเรียกด่วนเลย
ลูกน้อยนะ
มาไปดูสระพี่
หืม
เออต้องไปดูที่เท
บอก จากขอบสระเลยเอ้ย
ยังไง อันนี้แม่ถมให้หรือว่าผมเป็นคนถมเอง
ไม่ใช่ตินเป็นคนถมให้บอก
ตินถมบ่ยังไงนี่
ตินเขาว่าเขาลบให้เหรอ
บ่
เออ
เออ
ก็ตินว่าเขาถมให้ไม่ใช่เราคุยกันอ่ะ
ใช่ ไม่รู้แล้วแม่ก็คุยกันใหม่เลยเผื่อเขาคุยเล่น
อ๋อไม่เป็นไรถมไปก่อน
เออ
ไอ้เงินอ่ะ
ไปเถ้าแก่ฮีน
ได้ดินอ่ะ
มาแม่มา มา มาคุยราคากันหน่อย เอายังไงนี่ ฮะ พิเศษอีกแล้ว
พิเศษ
มานี่
พิเศษแบบพิเศษขึ้นบ่
วันนี้คงไม่ได้ไปไหนหรอก เดี๋ยวน่าจะถมดินตรงนี้แหละ ถมสระ เดี๋ยวให้เถ้าแก่ฮีนเขาตีราคาดูซิว่าจะเหมาหรือว่าจะเที่ยวครับ เออ <laughs> เหมากันเลยไหม หรือยังไง หรืองานเที่ยวดีกว่า
งานเที่ยวดีกว่าพี่
ใช่ไหม
ครับ ทางมัน
ฮะ
ข้างในบ่อมันทางมันเริ่มอันนี้นะครับ มันขี้เหร่ ฝนติด 2 วัน 2 วันเนี่ย
นี่
ครับ
นี่วันนี้แล้งก็ถมเลยเนาะ
ครับ
บ่ออยู่ไกลไหม
จากนี้ไปก็ประมาณ 3 โลอะ
3 กิโลเอง
ครับ
อู้
แต่เดียว 3 โล ประมาณ 5 โลมั้ง 5 โลนิดๆ น่ะ
ไปกลับ 5 โล
ครับ
นี่มือดันเราก็มีอยู่นี่ คันเทพ ใช่ไหม เพราะว่ากี่เที่ยวนี่
30 กว่ามั้ง
ตามประสบการณ์ที่เคยทำงานมา
ดูมาแล้วนี่
ฮะ
35
35 เที่ยว
อยู่วะ
พนันกันไหม
ไม่รู้เลยเนาะ <laughs>
ถึงโว้ย ถ้าใส่เยอะๆ มาก็ 20 เที่ยวก็เต็มแล้ว
เออ ถ้าแบกก็ประมาณนั้นแหละ
ฮะ เนี่ย แต่ถ้าใส่งานเที่ยวมาธรรมดาก็น่าจะ 30 บวก
เออ เสี่ยตินก็ว่าประมาณ 30
มันก็
ดันไปมันจะ
มันลึกไหมนี่ มันลึกเท่าไหร่ มีน้ำเยอะไหมเนี่ย
ไม่รู้เลย ไม่ได้แทงดู
สระลูกนี้
มันตื้นแล้ว
20 10 คูณ 10 บ่นี่ ใช่ไหม
น่าจะประมาณนั้นแหละ
พอก้าวดูสิ ก้าวดู
ก้าวดู
เดินก้าวหนึ่งอ่ะ 9 เมตรหนึ่งอ่ะ เอาวัด เออ เสี่ยตินบอก เดี๋ยวเสี่ยตินถมให้ จัดไป 8 ทางนู้นล่ะ เดินไปนู่นอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไป 10 คูณ 10
10 คูณ 10 เอา 10 เลย
10 คูณ 10 10 คูณ 10 ก็ประมาณกี่คิว 10 คูณ 10 100 คิว ใช่ไหมสีหิง
ครับ
100 คิว ใส่มา5 คิว เงียบอะไร ใส่มา5 คิวเลย20 เที่ยว <laughs> สีฮีบอกกูขาดทุนกูไม่เอาดีกว่าเว้ย
เดี๋ยวโทรหารถดำก่อน
เอาโทรหาไป
ครับ
เอาตามที่เขาทำได้แหละ
ครับนั่นแหละ
ถามเท่าแกตักดินว่าประมาณกี่เที่ยว
ราคาเราไม่แจ้งนะเดี๋ยว
เอาอยู่ระดับไหนเอา มูเฮียนี่ฮะเนาะ
นี่ระดับที่เสียยืนนี่แหละ
นี่แหละครับ
นี่แหละดับนี่แหละนี่
ครับ ปล่อยเข้าตรงนี้
หรือจะเกินหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรเกินสัก20 เซน
นี่ดับเนี่ย
เผื่อมันยุบ
เนี่ยดับอันนี้เลย
ครับ
เดี๋ยวผมจะถมใหม่แต่นี่คือเอา
เอาแค่พอดีพอดีก่อนนะ
พอดีที่ว่าราคาซื้อขายที่ดิน ตามพื้นเดิม
อันนี้ก็ពីដើមក៏ជីកមកធ្វើអានេះ
น้อยจีล่างอันนี้
ขุดไปปูไอ้นี่เลย
นี่พุทธปูอันนี้
ครับ
ให้มันสูง อู้เขาวางเสาเสร็จแล้วเหรอดู
เมียนได้เราได้ยา
เบิด
เร็วมากเลย
เลยบะจีอันนี้
เอาโทรตามตัว
เบิด
ไม่ยากครับการคำนวณดินนะเพราะเดินก้าวดู กี่เมตร
โอ้ว่า
ก็คูณดูนะครับคูณกัน10
เจอดัง
คูณ 10 10 คูณ
เป็ดอ่ะ
10ได้เท่าไหร่ก็100ว่ะ
เนาะ
เนาะ
ร้อยแหละ
100 คิว100 คิว
โทรนะบอง
ก็ใส่มา5 คิวก็หารดู
รถไม่ไฟเลย
นะเอาดินเหนียวมาถมเลยไม่เลือกดิน
จะเตรสที่นี่ขึ้นบองดินดวน
ตรงนี้เทไป50แล้วเหรอนี่
อันนี้ 50แล้วบอง
เนี่ย ไปปู คานตรงนู้น
การได้ยินกันจาก เบิดที่เดิม
ที่เดิม
ครับ กนสระตู้นะกนสระตู้ข้างเล็ก
เอ๊ะมุโรงงานน้ำตาลนะ
โรงงานน้ำตาลนะของเชา
เช่านะเจ้าเดิมอ่ะ
เบิร์ดนัวจนแต่กรอยได้50คิว
ราคา
เออกอบสระ
ราคา FC แลกกับสติกเกอร์
<laughs> เลยกับสติ๊กเกอร์เบิร์ดโทรปรับบองนูพองเนอะ
อยู่ได้เอิ้นมาได้ ที่
เออแต่มันโทรโรกีบอง
สติ๊กเกอร์แบบนี้
ครับ ครับครับครับ
อันนี้ได้ก็ตามมาอ้อยไงเนาะส้มถ้าอ้อยโยสติ๊กเกอร์
ดูเขาวางเสาเสร็จแล้วสีฮีอยู่วางแป๊บเดียวเองดู เป็นไงงานเยอะไหม
วันนั้น บองนูกระเทอรัวเนาะ
งานเยอะไหมสีฮี
นี่เรื่อยๆครับเริ่มเก็บงานแล้วครับ
เรื่อยๆเหรอ ฮะ
มันก็เรื่อยๆเริ่มเก็บงานแล้วช่วงนี้
เริ่มเก็บงานแล้ว
เอาไปเริ่มเพลงใช่เนาะ
บาทไหม จริง เริ่มเก็บนี่เรื่อยๆครับ
เพลงเฮ้ย นี่ไอ้ไม่ได้เอาแม่ไงเนาะ
นี่แหละ
บาทมาเนี่ย
นี่ กิโทโตเขาโทรไปหาว่าผมไปถมให้อยู่ เสียฮี ไม่ได้ไปถ่ายนานเลย
អារ៉ាដល់ត្រោះថ្ងៃមុនចុះផងឯងហ្នឹងចុះ
กล้าไหม
នោះ ដល់ត្រោះ
พวกไอ้นั่น
តែក៏ទៅចាក់ត្រោះណា
พวกไอ้แคนเตอร์นะ
អឺ
พวกไอ้ทีมงานแคนเตอร์นะ
នេះក៏ ម៉ែ
สีเขียวอ่ะ
ថាអឺ ចាំមូ
สีเขียว
เออ
เออครับ
สีเขียววิ่งอยู่
รองชิดบ่
เออรองชิดนะไอ้มาร์คไฟอ่ะ
ใช่ครับมักไฟคอปหัวคอปเตอร์
ใช่
ครับใช่ครับ พวกสีเขียว รองชิด
รองชิด
ทีมงานแคนเตอร์เขานั่นแหละ
อู้ดูช่างทำงานเร็วมากเลย นี่ อู้ดูแป๊บเดียวเอง ยกเสาเสร็จแล้ว
ถ่ายก็เธอเลยគ្នាគេច្រើននោះ
นี่
តែកម្លាំងកទី
ไวจัด
ធ្វើលឿនណា
ผมก็จะถมไว้ก่อนให้มันดินมันแน่นก่อนค่อยสร้างครับ น่าจะสร้างเป็นตึก นะครับ
បានតែដីលើកលះណាក៏បានវាអត់តែវាបានដីទូណាវាយ៉ាទៅរឿងដីហើយ ដីវាមិនพร้อมก็ทำไม่ได้อยากทำก็ทำไม่ได้หรอกถ้าดินไม่พร้อมอ่ะ
เดี๋ยวจะถมวันนี้แหละเดี๋ยวเสียฮีเขา โทรตามทีมงานก่อน รถไถเราก็มีอยู่แล้ว
เออจันอมจันโยแจกโยទៅផ្ទះพอดีให้เอาหมกนี่ตุเองจูดแม่ទៅផ្ទះឲ្យទៅចុះ
เอา
เอาអីក៏ផងយាយនៅតែបានវើល្ងាចអូឯងឡៃដាំដីណាអូយចាំចា
ก็ไปตอนเย็นก็ได้ตัว แล้วช่างเขาไปไหนหมดแล้วนี่กลับแล้วบ่ พักเที่ยง อ๋อทำงานเป็นเวลา พักเที่ยงอยู่นอนอยู่ วิ่งไหมวันนี้สุกวิ่งไหม
วิ่งครับวิ่งเขากำลังออกมาแล้วพี่
เรามาเลย
มันฝนจะมาอีกแล้ว
กี่คันวิ่งกี่คัน จริง
4 5 3 4ครับ
มันก็ไม่กี่เที่ยวเอามาเยอะเดี๋ยวเขาไม่ได้เที่ยวอีกเลย
เต็มก่อนเหรอ
เออ
អូមានស្ទីកឺអញ
ฮะ
មានណា
ติ๊กเกอร์หนู
អឺកូននោះគេថាបើ
นี่มีแต่ทีมงานหัวลากนะเช่าอยู่
មកគេឲ្យ សុំអី គេ អែ
เนี่ย
ដេកទីគីនៅដេកទៅសរមកណា
ทีมงานหัวลาก ขนน้ำตาลนะเช่าอยู่เขาไม่ค่อยมาอยู่หรอก เขาเช่าอาบน้ำอาบอะไรแวะมาพักผ่อนแค่นั้นเอง
ห้องน้ำ
เขาเช่าอาบน้ำเลยนี่ ทุกสาย น่าติดต่อวิ่งร่วมกับเขาเนาะถ้ามีหัวลากไง เอาอีกแล้ว <laughs> อยากทำนู่นทำนี่อีกแล้ว
เหนื่อยเขาไม่ทำเนาะ
4 คันน่าจะพอดี
ครับ ได้อยู่ตรงนี้แล้ว2 คันในหมู่บ้าน
อ๋อ
ขนส่งนี่เดี๋ยวโทรหาก่อน
โอเค ขึ้นบ่อป่ะ
ไม่ครับ ขุดคลองธรรมดา
อ๋อนะ
ขุดคลองทีนี้ดินมันเรือเขาก็ว่าถ้ามีที่เทก็ เอาออกบางไปพี่โทรไปก็ถูกจังหวะพอดีเลย ครับก็เลยบอกเจ้าของเขาเมื่อกี้ เลยผมก็ออกมาเนี่ย
อ๋อก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ไปดูบ่อดินก่อน รถเก๋งจะเข้าได้ไหมเนี่ย เอื้อ เดี๋ยวถมไว้ก่อนนะจะสร้างตอนไหนก็ยังไม่รู้ยังไม่มีเงินสร้าง อ้าว นี่บอกรถเสียหิน นี่ครับมัน อยู่หน้าโรงงานน้ำตาลเลย มันดีมากๆเลยนะเนี่ย แต่ก็โอ้โหเงียบเหมือนกันนะช่วงแบบ ปิดหีบนี่ก็เงียบอยู่นะ เงียบ ไม่เหมือนตอนขนอ้อยมาคลึกครื้น เสียหีบ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอดู นี่ไงร้านกาแฟ รอดูว่าจะใช้กี่รถนี่หัวลากวิ่งน้ำตาลครับ ญาติผมก็ทำงานอยู่นี้แหละ เว้ย น่าสนใจอยู่นะหัวลากวิ่งน้ำตาลเหลือไหมครับพี่น้อง ไม่เหลือเขาจะวิ่งเหรอ <laughs> ถามได้ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ครับบ๊ายบายครับ